คนที่โกรธเด็กเพราะว่าไม่เข้าใจเขา เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกให้นึกเสมอว่าเขาไม่เคยแก่เหมือนเรา แน่นอนเขาย่อมทำผิดพลาดนะแล้วเราก็จะมีความสุขในการสอน เราจะไม่สะดุดใช่ไหม แล้วทำไมต้องเป็นสีต่างกันด้วยอ่ะ
เอ่อเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราได้มาเนี่ย มันมีแบบ
สวัสดีครับ การอบรม Phonics และ STEM นะครับในวันนี้นะครับ ก็นะ Phonics เป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับโดยเฉพาะเด็กปฐมวัยนะครับการเรียนภาษาต้องเริ่มที่ นักเรียนตั้งแต่เยาว์วัยนะครับผมเองก็ เกิดและโตในอเมริกาพูดภาษาอังกฤษได้นะครับแต่ นะวันนี้อาจารย์ได้นำเสนอ Phonics แบบที่ง่ายนะครับและคุณครูนะน่าจะสามารถที่จะเอาไปสอนให้กับเด็กๆได้นะครับ ส่วนเรื่อง STEM เนี่ยวันนี้นะครับโลกเราเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับการที่นักเรียนจะเข้าใจถึง Science Technology Engineering และก็ Mathematics เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เขา จะต้องรู้เพื่อจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่โรงเรียนมารีวิทย์นะครับได้เชิญโรงเรียน อนุบาลและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่รอบๆข้างนะครับได้มาร่วมกันเพื่อที่จะนำความรู้นี้นะครับไปพัฒนาเด็กไทยด้วยกันครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่ได้มาอบรมนะคะก็รู้สึกว่าได้รับความรู้เกี่ยวกับโฟนิกมากเลยค่ะได้รู้ว่าเราควรที่จะเอาไปใช้เกี่ยวกับเด็กยังไงควรจะสอนเด็กยังไงแบบไหนนะคะเพราะว่าเขายังเล็กเราสามารถที่จะบอกเขา ได้ค่ะเราสามารถที่จะให้เขาลองทำตามกับเราด้วยความสนุกสนานด้วยก็ได้ค่ะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่รู้ความหมายที่เราสอนเขาไปแต่เขาก็ได้สนุกกับการที่เราได้สอนเขาว่า ได้สอนเขาในการที่เราจะ พูดในการที่เราสะกดคำให้เขาโดยการที่เราใช้โฟนิกเข้าไปในตัวนี้นะคะเพราะว่าโฟนิกนี้มันก็มีมานานแล้วแต่เราก็ยังไม่เคยได้เอาไปสอนเด็กไม่เคยได้เอาไปใช้กับเด็กเลยค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่ามี ความรู้เพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะที่ได้มาเข้าอบรมในวิชาเกี่ยวกับการออกเสียง เพื่อที่จะนำไปใช้เกี่ยวกับเด็กๆให้ได้เรียนรู้เพิ่มเติม ครั้งก่อนหน้านี้คุณครูไม่มีความมั่นใจในการที่จะออกเสียงให้ชัดเจนให้เด็กๆฟังนะคะ วันนี้คุณครูได้รับความมั่นใจ เป็นความรู้ที่รู้จริง เสียงที่ออกได้ชัดเจนขึ้นประสบการณ์ใหม่ๆ ต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็คณะ ทีมงานมากๆนะคะ และที่สำคัญคือต้องขอขอบคุณโรงเรียนมารีวิทย์พัทยานะคะที่ให้โอกาส ได้มีโอกาสมาได้ความรู้เพิ่มเติม ได้ความรู้ใหม่ๆในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ